อ่ะสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเก่ง FN Auto Car นี่นะครับ วันนี้นะฮะรถในแบบของเราจะเป็น โตโยต้า อัลพาร์ท นะครับ มาเลือกติดตั้งพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ นะครับ เลือกเป็นสีดำ เดินด้ายดำ แต่ต้องบอกก่อนนะ ว่าคันนี้พิเศษกว่าคันอื่นตรงไหน ในส่วนด้านหน้าคือจะเป็นมาตรฐานอยู่แล้วแต่ นี่นะครับ คันนี้ทำเป็นแบบ luxury ก็คือ กั้นห้อง แยกนะครับ ระหว่างคนขับกับคนนั่งด้านหลัง แล้วก็มีการ เอาเบาะเป็น วี ไอ พี แค่สองที่นั่ง นะครับ แล้วก็ในส่วนด้านท้าย นี่นะฮะ อย่างที่เห็น เพราะฉะนั้นแบบของคันนี้ จะพิเศษกว่าเอาผ่านของคันอื่นๆ คือเป็นงานออเดอร์สั่งนะครับ ซึ่ง ที่อื่นอาจจะไม่ได้รับนะ แต่ถ้ามาหาเราเรารับทำนะครับ เดี๋ยวโอเคเรามาดูกันนะครับ ว่าเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วออกมาจะสวยงามขนาดไหนครับ อ่ะครับ โอเค เรียบร้อย นี่นะครับ อย่างที่บอกคันนี้เราเห็นจากตอนต้นแล้วว่ามันไม่ใช่สเปคเดิมจากโรงงานแต่เป็นการดัดแปลงเพิ่มเติม นี่นะครับ ในส่วนของด้านท้ายเนี่ย งานสั่งตัดปิดเรียบหืนใหญ่ๆอย่างนี้เลย นะครับ ปิดเข้าเหลี่ยมเข้ามุมทุกซอกทุกจุดเลย นะฮะโอ้โห luxury สุดๆนะครับ แล้วก็ ในส่วนของคนนั่ง ด้านหน้านะครับ นี่นะฮะ ชิ้นงานนี่อย่างที่เห็น เข้าเหลี่ยมเข้ามุมทุกจุดนะครับ ปิดขึ้นขอบขึ้นข้าง นะครับ ของเดิมที่เป็นล็อกก็มีให้มาเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ในส่วนของ นี่นะฮะแถวนี้คือแถวพิเศษเลยที่มีการวัดแล้วก็ตัด นี่นะครับ ทางเรานี่วัดตัดให้มา เข้าเหลี่ยมเข้ามุมนะฮะทุกซอกทุกมุม พิเศษเลย บางคนลูกค้าหาไม่ได้นะครับ นี่เลยฮะมาหาเราเนี่ยเราทำให้คุณได้หมด นะครับ นะฮะแล้วก็นี่ในส่วนของฝั่งคนขับ นะครับ สินค้า QJ สัญลักษณ์ QJ ชัดเจนอย่างนี้เลย นะครับ โอเค นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหน นะครับ ใช้รถแล้วแต่งแนว Luxury วี ไอ พี แบบนี้บ้าง แล้วอยากจะได้พรมเข้ารูป นะครับสวยๆอย่างนี้ นะฮะ ตัดเฉพาะอย่างนี้ ก็ติดต่อมาหาเราได้นะครับ นะฮะเราพร้อมให้บริการนะครับ โอเคครับไว้เดี๋ยวคราวหน้ามาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ